สวัสดีค่ะทุกคนโบ๊ททำนาฬิกาปลุกมิสเตอร์พัง และมิสเตอร์ก็ซื้อนาฬิกาปลุกมาใหม่ เป็นตัวที่มีระบบสั่นโบ๊ทชอบชอบก็เลยมาบอกให้ทุกคนรู้ด้วยว่ามันมีสิ่งนี้อยู่บนโลกใบนี้ ใครที่ใช้อยู่แล้วคุณก็คงรู้ว่าเป็นยังไงนะ ใครที่ไม่เคยใช้จะบอกให้มันเป็นยังไง มันเป็นนาฬิกาปลุกที่มีตัวอุปกรณ์เชื่อมออกมา แล้วเราก็วางเจ้าอุปกรณ์สิ่งนี้บนเตียงจ้ะ แล้วมันก็สั่น <laughs> มันสั่นทั้งเตียงเลยนะ มันไม่ได้สั่นเฉพาะตรงบริเวณคนนอนที่ต้องการจะให้ปลุกนะ โบ๊ทอะรู้สึกถึงความสั่นสะเทือนของเตียงอะทุกวันเลยนะคะ สิ่งที่มันดีคือมันไม่ได้ยินเสียงไง เพราะนาฬิกาปลุกเนี่ยสำหรับใครที่ไม่อยากตื่นอะก็จะตื่นไปด้วยเพราะว่าเสียงมันดังไง แต่ตัวสั่นเนี่ยมันไม่มีเสียงรบกวน แต่ก็ตื่นเพราะเรารู้สึกว่ามันสั่น <laughs> ราคาก็มีหลายราคานะคะโบ๊ทดูใน eBay นะ มิสเตอร์เขาซื้อใน Amazon เขาก็จำไม่ได้ว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่ มิสเตอร์เขาไม่ค่อยสนใจว่าสิ่งของราคาเท่าไหร่ ถ้าเขาดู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 แล้วเขาชอบก็ซื้อนะ ราคาจะอยู่ที่ตั้งแต่ราคา 26 เหรียญขึ้นไปจนถึง 30-40 กว่านะคะ ไปดูกันละกันถ้าใครสนใจนะ ที่ประเทศไทยโบ๊ทไม่รู้หรอกว่ามีหรือเปล่า ก็ไปหากันดูนะคะ ในตลาดทั่วๆไปใน Shopee ในอะไรก็ได้นะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟัง นาฬิกาปลุกระบบสั่น <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ